สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องรถดั้มเงินล้านนะฮะ ย้ายบ่อยแล้วครับ โอ้ มาเล่นขี้แล้วครับวันนี้ครับ นี่ฮะ เละเป็นเละเลยฮะ หลังจากที่เมื่อวานนะครับฝนตกหนักนะครับ นี่ครับสภาพบ่อใหม่เราครับ เจอแต่บ่อขังๆเลยฮะ โอ้ ดูครับสภาพบ่อฮะ เละๆอย่างนี้แหละครับ เออ ดูสภาพดินฮะ โอ้เละมากเลยครับจะวิ่งได้ไหมเนี่ย สุดยอดไปเลยฮะ เปิดบ่อใหม่ครับวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะเอาดินจากบ่อนี้นะฮะ ไปทำถนนครับ หลังจากที่บ่อเดิมที่เราไปขุดดินหมดนะฮะ ย้ายรถครับวันนี้ฮะ ย้ายมาลงบ่อใหม่เดี๋ยวจะขุดเอาดินบ่อนี้แหละครับไปทำถนนนะฮะ ดินชั้นบนนี้จะเป็นดินทรายนะครับ แต่ว่าดินค่อนข้างที่จะเละนะฮะ นี่ครับเป็นขี้โคลนเลยฮะ เดี๋ยวทีมงานเราจะโกยดินชั้นบนนะครับออกก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลงไปขุดเอาดินชั้นล่างนะฮะ ชั้นล่างนี้น่าจะเป็นดินเหนียวนะครับ เราจะขุดเอาดินเหนียวนะครับไปทำถนนกันนะฮะ เนื่องจากดินชั้นบนนี่ใช้ไม่ได้ครับเละมากฮะ เดี๋ยวต้องรอให้แห้งเลยครับแล้วก็เดี๋ยวช่วง หน้าแล้งนะครับถึงจะได้มาเอาดิน ชั้นบนนี้ไปขายนะครับ เจอบ่อเละอีกแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะวิ่งได้ไหมนะฮะ วันนี้เราก็มาแต่งบ่อกันก่อนนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับถ้าฝนไม่ตกนะฮะเราจะวิ่งกัน สภาพบ่อต้องบอกว่าเละมากครับ โน่นครับเดี๋ยวเราจะวิ่งขึ้นตรง ตรงหน้ารถเทรลเลอร์จอดนะฮะ เดี๋ยวเราจะทำทางครับแล้วก็เดี๋ยววิ่งตรงขึ้นไปเลยนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นนี่ เราต้องแต่งก่อนฮะแต่งเอาดินเปียกออกให้หมดก่อนนะฮะ ช่วงนี้ก็ฝนตกหนักครับทำงานก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะฮะ ช่วงนี้รู้สึกจะเจอแต่บ่อขังๆเลยนะครับ นี่ โอ้ไปลงบ่อไหนนี่ต้องบอกว่าเละทุกบ่อฮะ อากาศวันนี้ก็ยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ไม่รู้ว่าจะตกอีกไหมนะฮะ ถ้าไม่ตกนี่พรุ่งนี้น่าจะได้ลงวิ่งกันครับ แต่ดีหน่อยครับบ่ออยู่ติดถนนนะฮะ โน่นครับถนนก็จะอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ก็เดี๋ยวถอยหลังลงมาแล้วก็วิ่งขึ้นถนนไปเลยครับ เดี๋ยวเราต้องเอาดินแห้งนะฮะปูทางก่อนนะครับ โอ้ เจอแต่บ่อโหดๆครับช่วงนี้ครับ นี่ฮะดูสภาพฮะ เละเป็นโจ๊กเลยฮะ โอ้ ต้องทำใจแล้วครับหน้าฝนนะฮะ อากาศดีครับวันนี้ครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะฮะ อากาศต้องบอกว่าเย็นเลยฮะ บรรยากาศช่วงปลายฝนต้นหนาวนะฮะ กับหน้างานเละๆแบบนี้นะครับ ดูอาการแล้วเนี่ยวันนี้ไม่น่าจะได้วิ่งนะฮะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราทำทางไว้ก่อนฮะ พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้เดี๋ยวลงวิ่งกันนะฮะ สำหรับการทำงานของเจ้าฮิตาชิคันนี้นะครับ ก็ถือว่าดีมากครับ การทำงานคล่องตัวดีครับหน้างานออกเร็วจบเร็วนะฮะ พื้นที่ด้านบนนี้จะเป็นดินทรายนะครับ เป็นที่ค่อนข้างที่จะต่ำนะฮะแล้วก็น้ำขังนะครับ ก็เลยทำให้ดินเละหน่อย แต่ว่าชั้นล่างนี่ ตามที่ทีมงานเราเจาะดูนะฮะก็จะมีดินเหนียวอยู่นะครับก็น่าจะวิ่งได้นะครับ แต่ว่าเบื้องต้นเราก็ต้องเอา ดินทรายเปียกด้านบนออกก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวรถวิ่งไม่ได้ฮะ ช่วงหน้าฝนนี้ก็ต้องทำใจกันหน่อยครับ ไม่ว่าทีมงานไหนนะฮะเจออุปสรรคกันทุกทีมงานนะครับ อากาศดีมากครับวันนี้ครับ กับบรรยากาศกลางทุ่งนานะฮะ กับบรรยากาศเย็นๆแบบนี้นะครับต้องบอกว่าโอ้โห บรรยากาศน่านอนมากครับ นี่ฮะ เปิดหน้าดินชั้นบนออก ข้างล่างก็จะแห้งอยู่ฮะก็น่าจะวิ่งได้สะดวกนะครับ นิ่งมากฮะคนขับเรานะครับ นี่ครับกับเสี่ยแบงค์แมคโครซิ่งนะฮะ ใจเย็นครับคนนี้ฮะทำงานไปเรื่อยๆฮะรถไม่มีพังครับ นี่ครับดูลีลาเขาขับนะฮะ นิ่มมากฮะ เร่งเครื่องเบาๆครับ ประหยัดน้ำมันด้วยฮะ โอ้ เละมากเลยครับนี่ฮะโอ้ เดินไม่อยากจะไปเลยครับ โอ้ เจอแต่งานเละๆครับช่วงนี้ครับ โอ้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาชมตอนขึ้นบ่อกันนะฮะ กับงานเปิดบ่อใหม่ของเรา เรามาดูกันว่ารถดั้มจะขึ้นไหวไหมนะครับ เดี๋ยวตอนขึ้นบ่อนะฮะเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกรอบนะครับ วันนี้เราก็จะแต่งสระแต่งบ่อก่อนนะฮะ นี่ครับสภาพบ่อก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ น่าจะได้ลงวิ่งกันกับทีมงานเรานะฮะ สำหรับวันนี้ผมเองก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องรถดั้มเงินล้านด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ